อัปเดตไปแล้วเมื่อวานนี้รอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ถึงวันงานจริงแล้วค่ะ 29 มิถุนายน 2566 FC แฟนคลับอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไรอัลกันนะคะ ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 3 ย่านมิตรทาวน์ค่ะ เวลา 18:30 น.เป็นต้นไปนะคะ เข้าร่วมงานฟรีค่ะ งาน Thailand Health Care นะคะ 2023 เกษียณสโมสร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ ในที่สุดทีเร็กซ์ก็เปิดเผยตัวตนออกมาแล้วนะคะ แม่ๆเก่งมากค่ะ ที่ทายถูกตั้งแต่เริ่มต้น สุดยอดมากเลยนะคะ น้องไรอัลกาจบัณฑิต ในคราบของทีเร็กซ์ ก็จะไม่ให้แม่ๆทายถูกได้อย่างไรล่ะคะ ก็เสียงน้องไรอัลนะคะ เป็นเอกลักษณ์ซะขนาดนั้น ไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรออกมานะคะ เสียงนุ่มๆหวานๆนั้นก็เป็นของไรอัลอยู่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกท่าทางนะคะ แม่ๆก็ติดตามมาตั้งแต่ต้นแล้ว ยังไงก็จำได้ค่ะ ยังไงก็จับผิดน้องไรอัลได้แน่นอนค่ะ แต่ต้องยอมรับนะคะว่าน้องไรอัลเก่งมากๆ น่ารักสุดๆเลยค่ะสำหรับเวทีนี้ เรามาฟังความรู้สึกและก็ความในใจของน้องไรอัลกันสักหน่อยนะคะ น้องก็ได้โพสต์ไว้ใน Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ค่ะ แม่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้อ่านก็มาฟังทางนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้าไปอ่านใน Facebook ของน้องก็ได้นะคะ กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ค่ะ โพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ วันนี้ทีเร็กซ์ถอดหน้ากากแล้ว อยากบอกว่าโล่งมากครับ แล้วก็อีโมจิหัวเราะนะคะ น้ำตาแตกเลยค่ะ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าทีเร็กซ์ด้วยครับ ขอบคุณรายการที่ให้โอกาสผมนะครับ ผมเป็นน้องใหม่ที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรมากมายเลย เพราะผมสายลูกทุ่ง พี่ๆวัยทำงานหรือวัยใกล้เคียงกับผมอาจจะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ วันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พร้อมกับอิโมจิยกมือไหว้แล้วก็หน้ายิ้มนะคะ ผมดีใจมากๆครับที่ได้มา Mask Singer 12 ผมดูตั้งแต่ซีซั่นแรกๆ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสได้มาอยู่ภายใต้หน้ากาก ได้มาเจอพี่ๆศิลปินท่านอื่นๆที่เราก็เสพผลงานอยู่แล้วด้วย ตื่นเต้นดีครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราไม่เคยทำ บางทีอาจจะขาดกาลเทศะไปบ้าง แต่ก็เป็นการแสดงครับ เพื่อความสนุกสนาน แต่ผมก็ตั้งใจมากๆกับเพลง กับอะไรแล้วแต่ ผมมักจะบอกตัวเองเสมอ วันนี้เรายังไม่เก่งนะ ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ เป็นแชมป์ 200 สมัย ไม่ใช่ว่าเราคือ The Best ในศาสตร์อื่นๆ เราก็ต้องฝึกฝนพัฒนาฝีมืออีกมาก แต่วันนี้แค่ลองก้าวมาอีกขั้น ลองทำดูก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้ว ผมพยายามมากตั้งใจฝึกสุดๆ ผมว่าความสามารถผมไม่ได้เยอะกว่าใครเลย แต่ถ้าวัดความทะเยอทะยาน ผมว่าผมมีสูง ขอบคุณนะเจ้าแว่น ขอบคุณที่พยายาม อิโมจิรูปหัวใจ ก็เป็นความรู้สึกของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ หลังจากจบรายการ The Mask Singer แล้ว และตอนนี้ก็เป็นน้องไรอัลกาจบัณฑิตคนเดิมนะคะ ของแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ เพิ่มเติมคือน้องได้ประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ได้ทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่น้องกำลังจะมีประสบการณ์นะคะ ก็คือการถ่ายละครเนาะ การเล่นละครก็เป็นอีกหนึ่งอย่างของน้องไรอันนะคะ ที่ทำให้น้องมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นโตขึ้นนะคะ รอให้กำลังใจนะคะ รอเป็นแรงใจหน้าจอค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ